เคยเป็นไหมครับซักผ้าทิ้งไว้ในเครื่อง แล้วลืมนำไปตากแดดจนเกิดกลิ่นเหม็นอับเซฟบันทึกเดี๋ยวไปดูวิธีแก้กันครับผมไปเจอน้ำยาซักผ้าตัวหนึ่งเป็นแบรนด์ของบูเวลผลิตน้ำยาซักผ้าสูตรเข้มข้นโดยเฉพาะเลยครับซึ่งก็ตรงตามที่ผมต้องการอยู่พอดีเพราะวิธีนี้เนี่ยต้องใช้น้ำยาซักผ้าสูตรเข้มข้นเลยครับและนี่คือผ้าที่ผมซักทิ้งไว้และผมก็ไปต่างจังหวัดมานึกขึ้นได้ลืมเอาผ้าไปปั่นแห้งขั้นตอนแรกเลยนะครับให้เรานำผ้าที่เปียกเนี่ยไปปั่นแห้งก่อนจากนั้นก็ให้เติมน้ำในเครื่องซักผ้าและนี่คือเคล็ดลับครับใส่น้ำส้มสายชูลงไป2ช้อนครับตามด้วยน้ำยาซักผ้าสูตรเข้มข้นถ้าให้ผมแนะนำเป็นของบูเวฟเลยครับส่วนน้ำยาซักผ้าที่ผมใช้เนี่ยเป็นกลิ่นของลาเวนเดอร์ครับใส่ลงไป3ช้อนครับถ้าเทียบกับปริมาณของผ้าเนี่ยก็ประมาณ
ที่
15-20 ตัวต่อ 3 ช้อนครับเสร็จแล้วก็ให้เรานำผ้าที่ตั้งเวลาปั่นแห้งไว้ใส่ลงไปในถังซักได้เลยครับทุกครั้งที่เราทำการซักผ้าเนี่ยผมแนะนำให้ใส่ไม่ให้แน่นจนเกินไปนะครับจากนั้นก็ตั้งเวลาซักไว้ประมาณ15นาทีครับครบ15นาทีแล้วให้ดูที่น้ำครับบอกเลยว่าทำความสะอาดได้ดีมากๆขจัดคราบได้ดีสุดๆเลยครับจากนั้นก็ให้เราเตรียมน้ำเพื่อล้างครั้งที่1ครับสูตรนี้ผมจะล้างแค่2ครั้งนะครับล้างครั้งที่1เสร็จแล้วเตรียมล้างครั้งที่2ได้เลยครับจริงๆผมกดมาได้ในราคาเต็มนะแต่ตอนนี้ก็แอบเสียดายครับเพราะร้านกำลังจัด flash sale อยู่เลยใครที่อยากซักผ้าให้หอมเนี่ยผมแนะนำเป็นของบูเวฟเลยครับและตอนนี้เนี่ยของปลอมก็ระบาดหนักมากถ้าใครอยากตามพิกัดของแท้เนี่ยเดี๋ยวผมจะปักไว้ที่ตะกร้าสีเหลืองนะครับ